ใช่ไหม
ไหนดูดิ โอ้โหแอบถ่ายรูปแกไม่ได้เรื่องเลยฉันว่าใช้มือถือฉันดีกว่า
เอา
เฮ้ย มือถือฉันอะ
แกแกลืมไว้ที่ร้านหรือเปล่า
โอ้ยใช่แน่เลย เฮ้ยอยู่นี่นี่เอง นี่ไงเจอแล้วมือถือฉันอยู่ในร้านจริงด้วยอ่ะ
หืมแกนี่มันขี้ลืมจริงๆเลยนะหัดทำแบบฉันซะบ้างสิชอบเอาโทรศัพท์นะไว้ในกระเป๋า เฮ้ยกระเป๋าฉันนะ
เอากระเป๋าแกล่ะ
อ่ะอยู่อยู่ที่ร้าน
แกก็ขี้ลืมเหมือนกันนั่นแหละบอกว่าฉันขี้ลืมแกขี้ลืมยิ่งกว่าฉันอีกจะมาสอนฉันอีกนะฮะ
เออเราไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหม ครบแล้วนะ
โทรศัพท์ กระเป๋า ครบ แต่ ทำไมรู้สึกเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่าง
อืม ไม่นะ เออเรานัดรับทำผมไว้อะรีบไปกันเถอะเดี๋ยวมันสายนะ
ไปไปไป
ป๊อป แกว่า สองคนนั้นน่ะเขาจะนึกได้เมื่อไหร่วะ ว่ามีเราสองคนด้วยอะ
นั่นดิ <laughs> แต่ฉันดูแล้วเนี่ยพิมมี่ดูสบายใจมากเลยนะ เหมือนไม่มีแกอยู่ในสายตาเลย
<laughs> ป๊อป แกเชื่อป่ะ ฉันโทรแค่กิ้งเดียวเนี่ย พิมมี่อ่ะก็ต้องรีบแจนกลับมาขอโทษค่ะพี่ปิงทันที แต่ฉันว่า แค่นั่นแหละยังสบายใจอยู่ได้ยังไงเนี่ย ฉันดูปาล์มอะชิวชิวสบายสบาย เหมือนไม่มีแกในสายตาเลยอะ <laughs> ไม่เชื่อ ลองแข่งกันดูไหมล่ะ
แข่งอะไรวะ
ก็แข่งกันไงว่าแฟนของใครอะ รักใครมากกว่ากัน วัดด้วยการแข่งว่าแฟนของใครจะกลับมาเร็วกว่ากันไง
ใครกลับมาเร็วก่อนกันงั้นเหรอ ได้ งั้นถ้าใครแพ้ ต้องไปล้างห้องน้ำบ้านนั้นสิบวันโอเคไหม
<laughs> สบายมาก อย่าหาว่าฉันเอาเปรียบนะบ้านฉันห้องน้ำห้าห้อง
เออได้อยู่แล้วเว้ย
ฮัลโหลพี่มี่ ทำไมทิ้งพี่อยู่ที่ร้านคนเดียวแบบนี้ พี่เสียใจนะอยู่คนเดียวมันเหงา เหงาว่ะ รีบมารับพี่เลยนะ
โอ้พี่ขอโทษนะคะ หนูไม่ทำผมแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบกลับไปรับพี่เลยนะคะโอ้
อืมโอเค รีบๆมาเลยนะพี่กลัว บาย
ปากเป็นไรวะ เฮ้ย ฮ่าน้องสาวครับน้ำแข็งจะละลายหมดแล้วนะเนี่ยรีบชงแก้วให้พี่หน่อยนะครับ อ๋อ
แม่
ขอไอดีไลน์เหรอครับ
นี่แกเจอฉันแน่
ได้เลยครับผม
แกแล้วแกเลยจริงๆนี่จะทำอะไรฮะ จะตามไปได้
อ๋อเผลอไปโดนลำโพงเนี่ยโทษที
ไหน อีนางผู้หญิงคนไหนมันมันกล้า add เฟซ add ไลน์แฟนฉันฮะ อืมไอ้แกเอ้ย เออคิดจะทำอะไรฮะคิดว่าไม่รู้แล้วไงฮะไอ้ผู้หญิงคนไหนวะออกไปดิเออกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยโอ๊ย
เฮ้ยอย่าลืมไปล้างน้ำด้วยเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย
ไปเลยกลับบ้าน